สวัสดีครับ ผมพัฒนันช่อง TECH ADOPT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ เราอยู่ในสวนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านี่ฮะมีปลา มีปลาคราฟนะครับ มีปลาคราฟอยู่นะครับ ผมอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยครับ หัวข้อหรือสิ่งที่ผมอยากจะคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ พอดีอยากอัปเดตให้แล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆผมไปเจอหลายๆที่นะครับหลายๆองค์กรเพื่อนๆหลายๆคนได้ถามมาว่า ตอนนี้นะครับคุณรักถ้าจะไปใช้ cloud นะครับ เราควรจะไปไหม แล้วก็ cloud จริงๆเนี่ยมันมันดีไหมนะครับ หรือเราควรจะมีระบบที่ออฟฟิศของเราเป็นหลัก มันควรจะเป็นแบบไหนดีนะครับ อันนี้ผมมาแบ่งปันความคิดเห็นของผมนะครับ ว่าเรามีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ผมให้คำแนะนำเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนคนนี้ที่ถามยังไงนะครับ คืออย่างนี้ฮะ หลายๆคนเนี่ยคงจะคงจะได้ยินเรื่อง cloud มานานนะนะครับ แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าในองค์กรของตัวเองในบริษัทของเราอ่ะเราใช้ on premise อยู่ on prem อ่ะก็คือเรามีห้อง data center เป็นของตัวเองอยู่แล้วในปัจจุบัน แล้วก็เราก็มีระบบทาง production เนี่ยที่ให้บริการในธุรกิจเราอ่ะเยอะแยะมากมายเลยนะครับคำถามคือถ้าเรามีแบบนี้อยู่นะครับ เราควรจะไปขึ้น cloud หรือเปล่านะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ไปคุยนะครับ ได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยพบว่านะสิ่งที่เราสังเคราะห์แล้วก็เราบอกเลยนะครับว่า อะไรก็ตามที่เป็น cloud ไม่ได้เหมาะกับทุกๆงานทุกๆประเภทนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์ as a service บน cloud นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องปรับตัวด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าจะใช้ฮาร์ดแวร์ cloud เนี่ย อันนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องมานั่งนึกถึงว่าถ้าย้ายขึ้นไปแล้วกระทบอะไรกับ business บ้าง มันก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะในแง่ของเรื่อง performance ในแง่ของเรื่องการจัดการในเรื่องของการสำรองข้อมูลการกู้คืนข้อมูลนะครับ รวมทั้งบริการที่มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ยังไม่แน่ใจว่า แม้มีการรับประกันการันตีว่าจะมีบริการอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่เนี่ยนะครับ หลายๆรายก็เคยย้ายขึ้นไปแล้วก็เอาลงมานะครับ แล้วก็การเอาขึ้นไปแล้วเอาลงมาเนี่ยมีความยากลำบาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นข้อคิดนะครับ เป็นข้อคิด ดังนั้นเนี่ยระบบขององค์กรขนาดใหญ่นะครับ หลายๆองค์กรเนี่ยโอเค เรื่องเทคโนโลยีคลาวด์เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าเขาเองไม่ได้ขึ้นไปหมด อาจจะมีบาง service นะครับที่เอาขึ้นไป ซึ่ง service เหล่านั้นอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากๆสำหรับองค์กร แต่ต้องการความยืดหยุ่นอะไรบางอย่างนะครับ ดังนั้นเรื่อง Cloud นะครับ Infrastructure หรือ Cloud Service ต่างๆเนี่ยที่จะใช้เนี่ยบางองค์กร อาจจะมีความเหมาะสมนะครับ คือเริ่มต้นธุรกิจมาหรือขึ้นโปรเจกต์ใหม่ อาจจะอาจจะไม่ต้องการที่จะซื้อฮาร์ดแวร์มาเลย เพราะว่าการลงทุนครั้งแรกมันก็เยอะ เขาอาจจะสามารถเริ่มต้นได้เดือนละไม่กี่แสน เพื่อที่จะขึ้นขึ้น cloud นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งแบบนั้นอาจจะเหมาะนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเหมาะและไม่เหมาะนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเรานะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับ ลอง comment ดูนะครับ ลอง comment ดู เดี๋ยวเราจะได้มา discuss กันนะครับ เผื่อมีไอเดียดีๆนะครับ มุมมองดีๆ จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ